ไม่ค่อยอึ้งเท่าไหร่ครับแต่ว่าเวลามารวมทั้งหมดป้าบ 42,000 นะครับ ใน combo นี้ถือว่าเอาเรื่องครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับบังบอสอีกแล้วนะครับบังบอสจะพาไปปั่น bet หนักๆในเกมDragon Hatch นะครับผมวันนี้จะมาปั่นใน bet หนักๆ bet ละพันกันครับผมในทุน 20,000 นะครับ ขออนุญาต ปรับเป็นเทอร์โบครับผม โอเค ลุย bet ละพันครับหนักๆไปโอเคว่ายมาสวยงามโอเคมังกรเขียวโดดมาแล้วครับ กระทืบเท้านี่คือ feature ของมังกรเขียวนะครับ โอเค ไปกันต่อครับ หากสะสม combo ไปเรื่อยๆนะครับเราจะได้มังกรมาเรื่อยๆครับ ถ้าได้มังกรทองคำนี่คือ feature แบบสุดยอดเลยนะครับผม ไป โอเค โอเคต่อครับทุน 30,000 แล้วฮะ ปั่นเยอะก็ได้เยอะนะครับ bet หนักก็ได้หนัก bet น้อยคือนานรวยครับผมไป กันต่อ โอเควายมาสวยงามเรียบร้อยมังกรเขียวมา ตึบครับตึบพื้นให้แตกโอเคติดวายมาเต็มแผงฮะ มังกรฟ้ายังไม่ได้สักทีนะครับ ไปกันต่อ โอเค สวยงามครับ พี่เขียวมา ขอคอมโบแจ่มๆสักทีครับ ป้าบเขาให้ อีก2ครับอีก2โอ้โหไม่มาครับ ไม่เป็นไรยังได้อยู่ฮะ ยังกำไรอยู่ครับ ใครที่มีทุนหนักๆนะครับแนะนำให้เล่นแบบ bet หนักไปเลยครับเพราะว่า bet น้อยมันก็นานได้นะฮะ กินน้อยๆแต่กินนานๆนะครับ bet หนักก็คือปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บยอดมาแล้วฮะ ตอนนี้ 50,000 กำไรมา 30,000 ครับ โอเคต่อไป ฟ้ามา โอเค ติดวายมาตัวหนึ่ง วายมาอีกมีอีกไหม โอเคยังได้ครับมังกรเขียวมา พี่เขียวเรา ออกมาบ่อยนะฮะ โอ้โห อีกหน่อยแม่มังกรฟ้าไม่ได้ทำงานเลยครับช่วงนี้ โอเค ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ วันนี้จะได้ไหมครับมังกรทองแม่ โอเค ต่อครับ ต่อไปโอเคไว้มาพี่เขียวก็มา ถ้าได้ตามมังกรนี่คือจ่ายหนักสุดๆฮะ ยังได้ครับคอมโบเรื่อยๆโอเค ฟ้ามา 4,000 ครับ ไปกันต่อ 1,000 ฮะ เขียวยาวไป ไวมาป๊าบ ยังได้อยู่ พี่เขียวครับทำงานครับพี่เขียว โอเครอบนี้จะได้เห็นมังกรฟ้าหรือเปล่า ไม่มานะโอ้โหเสียดายแค่3เท่านั้นนะครับ แต่คือตอนนี้ยอดมา 75,000 แล้วครับ โอเค ปาบเขาให้23แล้ว ได้อยู่28แล้วอีก2ตัวโอเคครับมังกรฟ้าพังงาด ตึ๊บตึ๊บ เต็มแผงครับ 8,000 บาท ได้วายมาอีก4ครับ ป้าบเขาให้เต็มแผงครับ มังกรแดงต่อครับโอ้โหติดวายมาอีก3สวยงาม โอเค ปับปับปับแม่มังกรมาไหมโอเคครับแม่มังกรทองทำงานครับ ว้าว สวยงาม นี่ครับฟีเจอร์ราชินีมังกรตื่นขึ้นแล้วโอเค จัดไปครับแม่มังกร ป้าบเขาให้ 2,000 ครับ ป้าบเขาให้ โอ้โห ไม่ค่อยอึ้งเท่าไหร่ครับแต่ว่าเวลามารวมทั้งหมดป้าบ 42,000 นะครับ ในคอมโบนี้ถือว่าเอาเรื่องครับ ค่าย PG นะฮะ Dragon Hatch นะครับเกมนี้สวัสดยอดครับผมทุน 20,000 ตอนนี้บวกมา 100,000 บาท ใน bet 1,000 นะครับผม ใครที่อยากให้บังบอสไป test เกมไหนคอมเมนต์กันได้เลยนะครับบังบอสจะไป test ให้นะครับ ส่วนใครที่อยากร่วมสนุกกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับสวัสดีครับ